ถือว่าออกมาพูดแล้วสำหรับเดอะหมุนอันโตนี่นะครับ ก็ออกมาเปิดเผยว่าแก้ตัวนะในการที่เยาะเย้ยคู่แข่งแค่ปกป้องสโมสรแมนยูก็เท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นของเดอะหมุนอันโตนี่ครับปีกชาวบราซิลของแมนยูตอบโต้เสียงวิจารณ์ที่ถูกโจมตีอย่างหนักหลังจากการฉลองชัยชนะแบบยั่วยุเป็นการเอาคืนโคเวนทรี แมนยูเป็นฝ่ายโดนจุดโทษเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ครับสโมสรจากแชมเปี้ยนชิพโดยภายหลังได้รับชัยชนะแล้วนั้นอันโตนี่ครับได้แสดงท่าทีเอามือป้องหูใส่กลุ่มผู้เล่นคู่แข่ง เป็นการเอาคืนฮาจิไรส์ครับที่ทำท่าทางนี้ก่อน ยังไงก็ตามครับอันโตนี่ต้องเผชิญเสียงตำหนิอย่างมากโดนวิจารณ์เละเทะครับ เพราะถึงยังไงก็ตามแล้วก็เป็นการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมทำให้อันโตนี่นั้นต้องชี้แจงแสดงความบริสุทธิ์ใจผ่านทางโซเชียลมีเดียครับ ฉะนั้นของอันโตนี่ก็เคลื่อนไหวครับบอกประมาณว่า โคเวนทรีพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศเราพยายามเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพื่อแฟนๆของเราและเราก็ทำได้ พวกเขาปฏิบัติต่อแฟนๆของเราไม่ดีเลยแล้วก็ในตัวผมเองในช่วงเวลาที่ผมเดือดสุดขีดผมได้ตอบสนองต่อเรื่องยั่วยุเป็นการปกป้องสโมสรโดยธรรมชาติอันนี้คือสิ่งที่อันโตนี่ครับโพสต์ผ่านแอป X ครับหรือว่า Twitter เดิมนะครับก็ถือว่าโพสต์แก้ขัดตัวเองครับบอกว่ามัน ไม่ใช่เป็นการ ทำร้ายหรือว่า ไปเยาะเย้ยอะไรเขาอย่างนั้นครับแค่อยากจะปกป้องสโมสรแมนยูก็เท่านั้นเองนะครับ ก็ออกมาแก้ตัวสำหรับอันโตนี่เดอะหมุนนะครับหลังจากโดนกระแสตอบโต้อย่างหนักโดนวิจารณ์อย่างหนักกับพฤติกรรมที่เขาเอามือไปป้องหูเยาะเย้ยใส่แข้งโคเวนทรีนะครับ หลังจากที่แมนยูชนะจุดโทษไป ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นของอันโตนี่เดอะหมุนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม